สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหนู วิชานาฏศิลป์ เรื่องเทคนิคพื้นฐานในการจัดการแสดงละคร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เราไปเรียนรู้เนื้อหากันเลยค่ะ การจัดการแสดงละครจะต้องประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการแสดง ผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และผู้มีทักษะในการจัดการแสดง ละครประเภทสุขนาฏกรรม เป็นละครที่ทำให้ผู้ชมเกิดความสุขและสนุกสนาน มักจะแสดงในงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานวันเกิด และงานมุทิตาจิต ละครประเภทสุขนาฏกรรม จะต้องให้ข้อคิดคติสอนใจ บทสรุปของเรื่องมักจบลงด้วยความสุข เช่น เรื่องสังทองตอนเลือกคู่ ตัวอย่างละครสุขนาฏกรรม รจนาเสี่ยงพวงมาลัยหรือสังทองตอนเลือกคู่ ตัวอย่างที่สอง โขนรามเกียรติ์ตอนยกรบ เป็นตอนที่มีฉากรบตื่นเต้น เร้าใจ จึงนิยมนำมาจัดแสดงในงานมงคลต่างๆ ละครประเภทโศกนาฏกรรม มักจะเสนอเรื่องราวจริงจัง และการกระทำของมนุษย์ ที่แสดงการต่อสู้ เน้นความทุกข์ต่างๆของมนุษย์ แสดงในงานอวมงคล เช่น งานศพ ในกรณีที่เป็นงานอวมงคลของพระมหากษัตริย์ จะใช้การแสดง โขนรามเกียรติ์ตอนนางลอย เนื้อเรื่องจะแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจ ตัวอย่างละครประเภท โศกนาฏกรรม โขนรามเกียรติ์ตอนนางลอย เป็นตอนที่มีฉากแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจ จึงนำมาจัดแสดงในงานอวมงคล เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เนื้อหาในชั่วโมงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมย้อนทบทวนกันอีกคนละหนึ่งรอบ และทำใบงานที่หนึ่งส่งครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย